รายงานผลการดำเนินงานประจำเดือนกันยายน 2568 ห้องสมุดประชาชน พระอาจารย์ศรีมหาวีโร อำเภอวาปีปทุม กิจกรรมส่งเสริมบุคลากรในการใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้ ครูมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้นวัตกรรมบอร์ดเกมรายวิชาคณิตศาสตร์ กิจกรรม 1 บรรณารักษ์ 1 นวัตกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ โดยจัดกิจกรรมนวัตกรรมวาปี Book Talk Club และกิจกรรมนิทานพลิกโลก โครงการมหาสารคามฮักอ่านมุ่งสู่การเรียนรู้ตลอดชีวิต กิจกรรมบ้านหลังเรียนโดยจัดกิจกรรมวาดภาพระบายสี กิจกรรมถ่ายภาพปริศนา กิจกรรมแนะนำหนังสือ บรรณารักษ์จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ในห้องสมุด โดยจัดกิจกรรมการอ่านสร้างอาชีพการทำเข็มกลัดจากเศษผ้า กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ โดยจัดกิจกรรมเกมตอบคำถามคาฮูทเรื่องยาเสพติด ณ อาคารศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตและส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุองค์การบริหารส่วนตำบลประชาพัฒนา บรรณารักษ์จัดกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด เพื่อให้ผู้ใช้บริการได้รับความรู้จากหนังสือที่อ่านใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ โครงการห้องสมุดกับการสร้างการเปลี่ยนแปลงในชุมชน ห้องสมุดเติมฝัน จัดกิจกรรมสุ่มวาดเส้น เพื่อฝึกให้เด็กๆ รู้เกี่ยวกับลักษณะของเส้น และฝึกจินตนาการของเด็กๆ และกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ งานอื่นๆ ที่ได้รับมอบหมาย วันที่ 1 กันยายน บรรณารักษ์เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการประจำอำเภอ ประจำเดือนกันยายน 2568 ครั้งที่ 9 โดยมีนายโชคชัย นันตลาด นายอำเภอวาปีปทุมเป็นประธาน วันที่ 2 กันยายน บรรณารักษ์ร่วมประชุมผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา หัวหน้ากลุ่มงาน และข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดมหาสารคามครั้งที่ 7 ประจำเดือนกันยายน 2568 วันที่ 4 กันยายน บรรณารักษ์รับบริจาคหนังสือจากนางเทียมจิตทองเสือจำนวน 64 เล่ม ภายใต้โครงการ 70 พรรษา 70,000 เล่ม วันที่ 8 กันยายน บรรณารักษ์เข้าร่วมโครงการอ่านหนังสือในสวนครั้งที่ 2 เนื่องในวันที่ระลึกสากลการรู้หนังสือประจำปี 2568 โดยมีนายวิบูลย์แววบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเป็นประธานในพิธีเปิด บรรณารักษ์รับบริจาคหนังสือจากวัดกลางจำนวน 476 เล่ม ภายใต้โครงการ 70 พรรษา 70,000 เล่ม บรรณารักษ์ร่วมโครงการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการสร้างรายได้ระหว่างเรียน เพื่อเป็นการพัฒนาระบบสะสมหน่วยกิต โดยมีนายธนากรดอนเหนืออธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้เป็นประธานในพิธีเปิด บรรณารักษ์ร่วมโครงการประชุมชี้แจงการดำเนินงานพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายใน และการนำมาตรฐานการศึกษาตามที่กระทรวงศึกษาธิการประกาศกำหนดไปใช้ในการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาประจำปีงบประมาณ บรรณารักษ์เข้ารับการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลตำแหน่งบรรณารักษ์ครั้งที่ 2 1 เมษายน 2568 ถึง 30 กันยายน 2568 บรรณารักษ์เข้าร่วมโครงการประชุมสรุปผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์และจุดเน้นการดำเนินงานของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดมหาสารคามประจำปีงบประมาณ 2568